ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามของชาติไทยทะเลไทยชโย
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40 จากสสส นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย จบแล้วชมข่าวภาคค่ำต่อด้วยรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ